สวัสดีครับ อยู่กับผมครับช่องดัมซิ่งดินระเบิด นี่ก็ต้องจากกันแล้วครับส.อ็อด2มาดู นี่นะครับทีมงานจากสุรินทร์ อยากได้ เอาไปใช้ ส.อ็อด2ครับ สภาพสวยกิ๊กครับคันนี้ ก็จบไปอยู่ที่80เสียดายนะครับคันนี้ นี่ครับ บอกขายเล่นๆครับเอาไปจริงๆ80ครับคันนี้ปล่อยไปแล้ว ทีนี้ก็จะเหลืออยู่เจ้าทีเด็ดมักไฟร้อยเราต้องใช้เจ้า ทีเด็ดเราเหมือนเดิม นะครับ คุยกันเล่นๆเอาจริงๆพี่น้องเอ๋ย นี่ ทีนี้ก็เจ้าทีเด็ดเราเจ้าเก่าเจ้าเดิมต้อง ลุยงานหนักแล้ว เพราะว่าจะต้อง วิ่งดินกัน เดี๋ยวไปดูทีมงานครับจากสุรินทร์ ใจถึงจริงๆเลย
อ๋อ ไอ้ยุทธไม่ได้ป่ะไอ้ยุทธแป๊บเดียวไม่ได้ป่ะ ฮะ หมดแล้ว
เออเก็บของมัน
นี่คนมาซื้อรถแมคโคร โอ้ใจจริงๆ มาซื้อแบบ ไม่ลองไม่ขับ เอาอย่างเดียวเลย <laughs> นี่ แกอยากได้ ไอเราก็ จะสองจิตสองใจ เสียดายรถก็เสียดายนะครับแต่ว่าทำไงได้บอกขายไปแล้ว เจอคนจริงกว่า <laughs> โอ้
เป็นคุยแต่มันได้ค่ะแบบ
บานรถได้
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เขาไปที่ทางการเขาเมียนเกี่ยวมาโอย
โคน
โอ้อันนี้มันเด้อว่าเบียร์
ที่ยุบทลายบ้านเราแต่เนาะ
มันทลายเตะบัทานุเตรเอง
ช่วยทำได้คือถ้า
อีกไม่เจอบามาเลยมามันจ้องล้วนอะไรนี่มาเดินตุโยสบายมาสนอรถมาแล้วนี่
ទៅថា
จะนอนนะนอนរបស់ គឺគាត់
โอ
បោះ ព្រោះ
้
យើងនោះ
គឺប្រើចុះហើយ
ខ្ញុំ មែន របស់ ចាំឡើយ ខ្ញុំមិន
ធម្មតា มัน ចេះនិយាយ ច្រើន ទេมัน
ចង់ លក់មែន
รถนี่เวียนี่นะเวียพร้อมใช้รถปกี้เวียทม
เองเปียเมียนโอ้ยเตเวเดือดร้อนอยู่ทำไมสในเวต้องไฟเจียงอาเดลนะ
เวีย เนี่ยมากองมาเวียตุเธออาการลุงใช่ไหมคนี่เวียเจริญใช่ไหมอันนี้กี่กับปรับม้วนนู่นกี่อ้อยกานี่อ้อยกานี่เอง
มันมีลอยเปรอก็ต้อง ที่มันจำลวกคือเวเดือดร้อนบาโรอ่ะทำไม
นู่
ปีรวยปีรวย
อันนี้ก็ต้อง200ก็1.5 ล้าน
ดูบ้านนะเฮ้ยพี่คันเจ๊หนู บ้านช่วยเคลียร์แต่หนู
บากเพิ่มติดเอาแต่เทนาเองมุกโมเพลานี่เฮ้ย
สู้สู้สู้
แต่ว่ามา ใช้ปีนี้ปีหนึ่งนี่ก็มาก็ทำกำไรได้แต่แทนที่จะได้กำไรก็ต้องขายออกก่อน
จ้ะ
เอ๊ะจะปรับตัวลีลี โยตามิตีนเลย
นี่นะวิเดนมันลวกนะวิจองบานนะ
นี่ไม่ได้นำมาลวก จะมาห่อในหรือไงว่ามันยังไงเด้อนี่ตาซุนนี่ก็ถามพูดยังไงวะ ถามเดี๋ยวขายเดี๋ยวไม่ขาย
เลยเอ๊ะก็สดายรถน้องเด็กยุคใหม่ก็กึดละ
ตาออดเลย เองก็ยะกี่ก็ยังเองจะหอย
แล้วพิมพ์ตัวเท้าพอดีเองคริสเขาไม่อยากขายไอ้เนี่ยกำเอ้ยเนี่ย เลยสัวคริสเงี้ยมัน
ทางนี้ตาซุนนี่น่าตาหงจางใช่ไหม
โอ้โหเนี่ยคาเรนนะนี่คาเรนโม
แล้วนี่ก็ทาง คาเรน่านี่เราเรียนในเมืองน่ะนี่
มาก็เช็คออยเรียบร้อยเซลไหมออยเจียงแอร์กี่หมดเธอออยเรียบร้อย
ចង់បាន យ៉ាងកូន ខ្ញុំវាទៅ ឃើញ អោយទៅ ទិញពុងគីវាទៅឃើញរត់វាក៏មិនដើរចេញរត់គេវាចង់បានហើយវា
อันนี้
นี่จะแง่ไม่ว่าคาเรน
ចង់បាន ក៏
อันนี้กี่จังบ้านกี่มันจังจุเปียเนาะแต่อาบองจังบ้านกี่จังจุอันเนี้ยบอสนะที่ทางหัวไม่สตางค์เราแต่งานไม่คลายนะใครงวดไม่สู้ใครกินมันรู้เจ๊
ចា
ไอ้ตอนเย็นมา
อันนี้ก็โนซันโต้
เจ้าของเข้ามาถึงบอกว่าทำแอร์เสร็จอย่างทำแล้วเย็นยน โอ้ดีใจยนพอไม่ต้องดีใจขายแล้วลาไปมุกกิละสปูย
ឯងវា
เลยประชดถ้าเดี๋ยวไปเอาไอ้ 200มานู่นบานกี่จัดตวนได้
បានយក អាធំ អើយ ទៀតណ ាវា
อ่ะนี่เรียบมือสตางค์
หมดเรียบมา
มา
โอ้ดูครับนี่ใจถึงจริงๆเลยนี่หอบเงินมาครับนี่ บอกให้ลองรถก็ไม่ลอง
คนขายนี่แหละ
ไอ้คนอยากซื้อก็อยากซื้อไอ้คนขายก็ไม่อยากขาย โอ้เสียดาย
คนขายนี่แหละไม่มีศักดิ์ศรีเลยบาทหนึ่งบาทหนึ่งก็ไม่ลด
อู้ไม่แต่ว่าบัตรได้คลางรถนี่
ถ้าสู้คนกระหม่อมคิดว่าต้มแดง
ตัวเดิ นทำใหม่
ที่มันสู้ว่าน้ำต้มเลย
แอร์เช็คให้ รถเลียงมัดเลียงเบอร์มัดเบาก็ได้มัดเลียงล้อนะ
បើពុងគីបោ គេឃើញលៀងទេគេចត
กอง เอากดเสริมแต่ มันเลียงมันโอยเอง โมเรื่องโม เดี๋ยวนับเงินก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ใจถึงจริงๆเอาไปก็คำคูณเด้อ
คำพูดนะเนาะ
นะ เดี๋ยวมาเขาเทเลอร์มาก่อน
รู้ไอ้ตัวนะฮะ
เตเมียนเทเลอร์เต้ป่ะอ้อยรวยเจ
เดี๋ยวผมโทรเสียเบียร์ให้
ตะบัน
นี่นับตังก่อนครับนี่800,000ผมก็ต้องไปหา1.5 ล้านอีกแล้วนี่ ผมต้องติดหนี้เขาอีกครึ่งทางอีก ไอ้1.5 ล้านนนถ้าเดี๋ยวถามเช็คดูรายละเอียดทำนี่ก็ไม่ต้องไปดูหรอกให้เขาส่งมาเลยแหละ พอไปมันเสียค่าน้ำมันไปเอาเธอ ให้เขา ส่งมาเลย
เนี่ยบ้านเนี่ยบ้านเขาวัดตัวรวมมาคือเธอต้องงานโตไม่ต้องบาง
น้อย
មកមើល បន្ត្រែខ្ញុំមើលថាអឺបើ
กับบาท
บาท
កូនគេថានេះហើយ ទៅអី
เพื่อคือกี่ชอบเนาะบอกกี่มันชอบมัดบ่
គេชอบ ហើយបើគេមិន ชอบ
บาท
ตัวบาท
គេថាគេชอบហើយเนาะ ទៅរួក៏
มาถ้าตุไปเอาไอ้บ้านโคกเมืองอะมันเตียว
ឃើញ បាន
เรื่องมัน
ក៏ដើម លឺញ៉ៃថាมันលក់នោះថាចៅអូនមកមួយប៉នឹងមើលនេះថាខុងមឿងនៅមន្ត្រានោះទៅមើលបើគេមិនលក់ណា
น้อย
នេះចេះហើយ ថា
เรื่องเตียวอะโคกเมืองเลย
เฮ้
ไปไหม
กินเตาได้
<laughs> โอ้
น่าจะสู้สู้เจ้าเสีย โอ้ยเต้กับเปมาก็
นี่ราคานี่ เอาไปก็ทำทุนเลยแล้ว
บ่ทานนี่ก็อ๋อที่สนใจอย่างเดือดร้อน
บาท
បាយមកក្រាលដាក់
ไอตัว
กราวตัวลงเฟซแล้ว
นี่
ถ้าไปลงเฟซที่เคยนี่ไม่รู้หรอวะกิตกี้ตะลุยไทยนี่เนาะถ้าวันอยู่จังหวัดนี่ตัวไทยในเนาะนะ
อันโน้ไฮ โอ้ยบอลมัดจีตะเปี
ត្រា
บาทที่เต้าในบัญชีเนาะ
ยงเหรอ
ចា ឮគេថាផត
มีเต้า
อ๋อ
នោះមានតែពីរួយថាមានតែមករត់ នេះ ហើយ
เดี๋ยวกี้ไปแต่ปีรอยมันมาเอง
នេះហើយវា រន
ចា
จะบอมโยจะบอมโยมารุกี้รุยมากรุยจะกี้ไง
ที่เต้าในขี่มอไซค์ตะมือ
គេមក លួចថៃ ពីនេះមកសៃនេះនោះថាអឺអមេឆ្ងាយឡើងចាស់គ្រប់ទេថៃពីរយហើយឃើញចុះពេលថាលក់គេក៏នំមកលើហើយ
ไม่เต้เนาะมันเวียวัฏจักรมีมาก็มีไป
ចាចា
เจ้าเฮ้ย ตอนลัวอาคันมุนตูลุงไอตัวไอคันเล็กผมไอปุกลุกอ่ะเนาะลัวตัวยะโซทอน ตูก็สนอเคนียลัง มัดสู้ตามตัวตีน
អាណិតតណោះ
บ้าน
វានៅយើងហើយ
เน็กจีจังบ้านอาเทเลอเลยมัดลัวอาเทเลออาเกษตรออยตูมัดโอ้ตัวออยกี่ตูบ้านตัวเคยรถเอวูจานุกโยตูกี่ตุบเต็งรอนะ โอ้กี่ตุจูดตูเลี้ยงกี่ตุประดุมมือตาโอ้ไอ้ตัวเคยก็สดายรถเองตีลังแต่พออาตูเลิงอาเทเลออาพลีเนี่ยนะเด็กเคลีย ตีลังกาเนาะ
ที่เรียน
สนอรถลังนิ่มจ้ามเคยลายโมโรนะนี่สงัดจริบ โอ้พูดแต่ภาษาเขมรนี่เดี๋ยว FC ว่าให้แปลให้ด้วยอีก
ขายแล้ว
นี่ขายแล้วครับ ส.อ็อด2ไปอยู่ที่บ้านไรตา
มะเมียง
มะเมียงมะเมียง
ใต้
โอ้อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองมะเมียง นี่ก็นี่ลูกหลานเขาอยากได้ติดตามครับติดตามส.อ็อดมาตั้งแต่ทำงานอยู่นู่นห้วยตลาด ดูในคลิป ก็เช็คให้เรียบร้อยครับตัวเดินที่เสียเราก็ยกลูกเลยครับไม่ได้ซ่อมเรายกลูกเลย เราจะบอกกันเลยครับนี่โอ้นี่มีไอ้ตัวนี้ด้วย ผมซื้อมาผมว่าจะเปลี่ยนผมไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามันซึมๆอยู่ แต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนก็เอาไปใช้เลย นี่ อันนี้เป็นซีลกระบอก ซื้อมาอย่างดีนะนี่ นี่ มัดอ้อยตัวเลย
បាទ បាទ បាទ
นี่
คือបានត្រូវ ត្រូវเนาะ
បាទ ก็ตอนนี้เว้ย ซีลปีแล้วนะ
បាទ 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 បាទ
พอดีผมว่าจะเปลี่ยนอยู่ แต่ว่าไม่ทันแล้ว ซื้อไปก่อน <laughs> นี่ นับตังค์อยู่ครับ ทำไมนับนานจัง
រួចញ៉ាំណង
โอ้
ជួយរៀប <laughs> តើអត់គិតមករៀបតា <laughs> យកទៅ
នេះគេថាម៉ែណែតលីឡាមើលគេនឹងឈប់លក់ហើយ អា ចិត្តជាហើយក៏ដែរទៅសឹងអាស្រូវក៏នៅ នំ វិណាស្រូវ វិណាដលងនោះ វិណាច្រើនយ៉ាង មកទៅមានមលៀនអន្តិច នេះគេចុះចូលពីតំបន់អាស្រូវអាហារនៅលះ
មែនហាំម៉ត់ហើយទេ
បាទ ហាំម៉ត់ហើយ
ម៉ាត់ថ្ងៃនេះ ស្អែកក៏เก็บរួច ឬមកតើគេเตือนយ៉ាងហើយនេះ เดี๋ยวเร่งเก็บงานให้เสร็จจะขึ้นไปดูแมคโครก่อน กิ่งโตมือกอง
อ๋อ
อันนี้เอาแต่เก็บอะไรก็จะมือស្អែកกัน ស្អែកក៏ត្រូវឬតង់ទៅមើល เดเรมือมาไงยังทาย ចិត្តចង់យកអារាคาประมาณ 900,000 กว่าๆ อย่างนะก็มาเลี้ยนเนี่ย
បាទ នៅពីរួយថោ
បាទ ថាថោអាដល់ឯងនងទិញក៏មើលនោះ ស៊ូគីថោឡានហាមើលនោះ អូ
ពីរួយថោ ថោជាងនេះ
600 ឆ្នាំទៅបឡា 920,000 នោះ ตกแต่งអានេះទៅ អូ មកតែគេសើមចា
ហាំមកលៀន
ហាំមកលៀននោះ ឃើញកូន
បាទ
កូនគេថានេះអាមេបងភូមិណា
ชอบแต่ง
ជិះរត់មក រត់ពីខលក់ได้ បានជាង 6 ล้
បានជាង លឹកថា កងខេតចេញអា 6 ล้ គិតយ៉ាងណាទៅ
វាចង់បាន
ចេញមិនខូ
គេរបស់ល្អល្អ
អូយ เด้ง เดี๋ยว เอา เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ นี่ นี่นับตังค์อยู่ครับ นับไม่เสร็จสักที นี่เพิ่งนับได้ 300,000 800,000 เพิ่งนับได้ 300,000 ก็นี่ครับ ส.อ็อดครับ ไปอยู่ที่บ้านมะเมียงแล้ว เดี๋ยวว่างๆ ก็ต้องตามไปดูนะครับ เพราะรถแต่ละคันนี่ขายทีไรผมใจแป้วทุกทีเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ